เดี๋ยวมาอีกปัญหาหนึ่งวันนี้เราตั้งเรือธงกันไว้เรื่องของ
ครับ
PM 2.5 การโอนถ่ายเรื่องของภารกิจไฟป่า
ถูกต้องนะฮะ ครับ
เพื่อให้เท่าทันต่อปัญหาหรือว่าจุดฮอตสปอตเนี่ยมีวิธีไง
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคุณผู้ชมถือว่ามีบทบาทมากๆในช่วงนี้นะครับเพราะว่าการถ่ายโอนภารกิจควบคุมไฟป่า องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศครับเขาตั้งเป้ากันเอาไว้ว่าครบ 2,628 แห่งภายในปีงบประมาณ 2567 นี้นะครับพร้อมเร่งในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นงดเผาในพื้นที่กันด้วยนะฮะนายสุรชัยครับอธิบดีกรมป่าไม้ก็เปิดเผยนะครับบอกว่าการประชุมขับเคลื่อนภารกิจงานควบคุมไฟป่าที่ถ่ายโอนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.ประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับที่ประชุมเนี่ยมีรายงานเกี่ยวกับการถ่ายโอนภารกิจการควบคุมไฟป่าตามกฎหมายซึ่งปัจจุบันการถ่ายโอนภารกิจการควบคุมไฟป่าแก่อปท.จำนวน 2,628 แห่งซึ่งได้ถ่ายโอนภารกิจแล้วเนี่ยอยู่ที่จำนวน 2,600 แห่งนะครับเหลืออีกเพียง 28 แห่งเท่านั้นซึ่งเรื่องของการจัดการไฟป่าของกรมป่าไม้เนี่ยมีการดำเนินงานครับการวางแผนจัดการเชื้อเพลิงและก็หารือร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเกี่ยวกับการกำหนดหลักเกณฑ์การจัดสรรงบประมาณให้แก่อปท.และก็การทำแผนที่นะครับแบบชี้เป้างบประมาณเลยรวมทั้งกรมป่าไม้เองเนี่ยได้จัดทำแผนที่แสดงแนวเขตรับผิดชอบของอปท.ในเขตป่าสงวนแห่งชาติขึ้นมาใหม่นะครับโดยใช้ข้อมูลแผนที่แสดงแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติในปีพุทธศักราช 2565 และก็แผนที่แสดงแนวเขตความรับผิดชอบขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในปีพุทธศักราช 2556 อันนี้เป็นคำกล่าวของท่านอธิบดีกรมป่าไม้นะครับ
ซึ่งยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะว่าทั้งนี้ได้ทำความร่วมมือกับกรมประชาสัมพันธ์ในการรณรงค์ให้ประชาชนงดเผาป่าในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเช่นชาวนาชาวไร่ผู้ทำการเกษตรในเขตใกล้เคียงกับป่าสงวนแห่งชาติให้งดการเผาทุกชนิดเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ผมเน้นย้ำตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเมษายนนะครับของทุกปีอย่างไรก็ตามหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับเพื่อ
ครับ
ลดปัญหาที่จะเกิดขึ้น